ไดโน เจ้าแน่ใจนะว่าเจ้าช่วยข้าได้ ตามหาธงทั้งสามผืน แล้วเจ้าจะได้รับพรจากข้า ดินแดนแห่งนี้จะมีประตูมิติทั้งหมด3บาน บานที่1 2 และ3ไม่ต้องห่วงนะองค์หญิง ฉันจะจัดการเอง เอาละ อะไรเนี่ย ไม่ต้องห่วงนะองค์หญิง เดี๋ยวจะจัดการให้ โดเอ้ย มันก็แค่ง่ายๆป่ะ ก็แค่กระโดดไป กระโดดไป เฮ้แล้วไปไงเนี่ย เฮ้ยเพื่อน นายไปไม่ได้หรอก นายต้องให้ฉันช่วย มาแล้วเพื่อน เราต้องใช้ความสามัคคีกัน โอเค โอเค เอาละนะ ฉันจะช่วยแล้วนะ ไปไปไปลงนรกซะเธอที่รัก ฉันจะลงโทษเธอ อะไรเนี่ย สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้เราอยู่กันในเกม Mini World CREATA กับ map ที่มีชื่อว่าขนาดขนาดขนาด ก่อนไปเล่นเกมเราก็จะมาสร้างห้องก่อนนะคะ เผื่อใครจะจอยมาเล่นกับพี่ก็ได้เลยนะทุกคน นี่ไงสร้างห้องเสร็จแล้วนะคะ ใน map นี้เนี่ยเขาก็บอกว่ามันจะมีประตูทั้งหมด3ประตูนะคะทุกคน ซึ่งประตูมันเหมือนประตูมิติเลยนะ แต่ชื่อ map มันชื่อว่าขนาดนะ ใช่แล้ว map มันชื่อว่าขนาด เพราะฉะนั้นเราต้องมาตามหาธงให้ครบทั้งหมด3ผืน ฉันเป็นกำลังใจให้นะ สู้ๆอย่ามัวแต่เสียเวลาเลย เราไปตามหาธงกันเถอะพวกเรา มาทุกคนเข้าไปที่ประตูบานแรกเลยนะคะ เขาบอกว่ามันเป็นมิติของน้ำนะคะทุกคน แต่ก็พี่ว่าข้างขวามันน่าจะเหมือนน้ำมากกว่าปะเฮ้ยเหมือนเราได้ยินเสียงน้ำเลยทุกคน อะไรเนี่ยอะไรเนี่ย เฮ้ยจมน้ำปะเนี่ย เดี๋ยวโอเค กระโดดก่อน เราต้องกระโดดไปตามแท่นนี้นะคะ พี่ได้ยินเสียงน้ำแล้วนี่ไงน้ำอยู่ตรงนี้ทุกคน แสดงว่าเราต้องดำน้ำเหรอ ดำก็ดำไม่กลัวหรอก มาเลย เฮ้ย มันมีเสียงตัวอะไรบางอย่างอยู่ข้างหน้า แต่เดี๋ยวก่อน ดำน้ำก่อนนะคะ เผื่อจะมีอะไรเนี่ยเจอกล่อง หีบเก็บของ เป็นกระดาษเหรอ แล้วก็ไม่เห็นมีอะไรแล้วนะทุกคน ขึ้นไปหายใจก่อนนะคะ เดี๋ยวตาย โอเค อะไรอะปุ่มไม่ได้อยู่ที่นี่อีกต่อไป อะไรเนี่ย แล้วถ้าไม่ได้อยู่ที่นี่มันจะไปอยู่ที่ไหนได้ล่ะคะ คุณปุ่มคะคุณปุ่ม คุณอยู่ไหน ตรงนี้ก็เปิดไม่ได้นะทุกคน เราต้องดำไปหาอีกครั้งปะเมื่อกี้พี่ว่าพี่ดูครบแล้วนะ แต่เอ๊ะ มันมีซอกไหนหรือเปล่า โอ้เดอ เจอเฉย หีบเก็บของนะคะ เจอปุ่มมาแล้วทุกคน ต้องรีบขึ้นไปก่อนที่ฟองอากาศจะหมด ตัวอะไร เสียงร้องดังมาก มันจะกลายเป็นเกมสยองขวัญหรือเปล่าเนี่ย <laughs> ข้างหน้ามีอะไรไม่รู้นะคะ โอเค เปิดเลยไอ้ทุกคนเราเจอกับบอสหัวหน้าน้ำแล้วนะคะ เสร็จแน่ เสร็จแน่ <laughs> เอาล่ะทุกคนเรามีอาวุธอยู่นะคะเราจะลงไปจัดการหัวหน้าน้ำเลยพร้อมแล้วก็ลุยมาดิ เอ้ยเอ้ยจ้าเอ้ยจ้า เฮ้ยเดี๋ยวก่อนตายง่ายเกินไปปะเนี่ยแต่ว่าเราก็ได้มาแล้วนะคะทุกคนธงสีฟ้าว้าวไปโอ้ ก็ไม่เห็นจะยากเลยนะเนี่ยใช่แล้วไม่เห็นจะยากเลยใช่ปะนี่นะคะทุกคนเราจะต้องมาคราฟโดยการใช้ธงทั้งหมด3ผืนนะคะตอนนี้เนี่ยพี่ซีมีธง1ผืนแล้วนะคะต้องใช้ธงสีแดงสีฟ้าแล้วก็สีเขียวนะคะเราถึงจะคราฟสวิตช์ได้นะทุกคนตอนนี้เนี่ยมันยังไม่สมบูรณ์นะคะเหลืออีก2ประตูมิติที่เราต้องไปกันต่อค่ะ ให้ฉันช่วยไหมเฮ้ยเดี๋ยวก่อนช่วยอะไรเนี่ยอย่ามาตีได้ไหมเนี่ยเฮ้ยฉันจะช่วยไม่ต้องช่วยเลยต่างคนต่างไป แบบนี้ไม่มีมิตรภาพ หลังจากที่เรานะคะเคยโดนทรยศหักหลังมาแล้วนะคะทุกคน ทำให้รู้ว่าสิ่งสำคัญก็คือ การดูแลตัวเองค่ะ โอเค เข้ามาที่ประตูมิติสมัยใหม่แล้วนะคะตรงนี้เนี่ยเหมือนจะมีกับดักเต็มไปหมดเลยโอเค ค่อยๆกระดึกไปแล้วกันนะนั่นนั่นเน่ มันก็ไม่ยากนะทุกคนแต่มันก็ลื่นอยู่นะแต่ตรงนี้เนี่ยจะไปยังไงโอ้โหกระโดดแล้วบาดเจ็บ เอาไงดีกินไก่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 โอเค โอ้ย เกือบไม่รอดทุกคนต้องเสริมด้วยขนมปังหน่อยแล้ว รู้สึกว่าเราจะเจอกับบอสตัวต่อไปแล้วนะคะจัดการมันเลยดีกว่าไม่รอช้า จัดการมันนี่นะนี่นะนี่นะ แล้วเราก็ได้ธงสีเขียวมาแล้วจ้า สุดยอดไปเลย เหลืออีกแค่ผืนเดียวเท่านั้นนะคะทุกคนไปลุยกันต่อเลยดีกว่า นี่เพื่อนนายมีธงหรือเปล่าวะ ฉันไม่มีธงหรอกฉันมีอันเนี้ยเฮ้ยนั่นเรียกว่าธงโยนมันมาให้ฉันโยนมาเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อะไรกันบอกให้โยนมาไงธงนั้นมันเป็นของฉัน แย่แล้วค่ะทุกคนดูเหมือนว่าทุกคนเนี่ยพยายามจะแย่งธงจากไดโนนะคะเราต้องรีบเพ่นจากที่นี่ก่อนแต่ว่าตรงนี้เนี่ยจำได้ว่ามันลื่นนี่ไงโอ้โหเศร้าแท้ ไม่เป็นไรค่ะ เราเกิดใหม่ได้เพราะว่าเราสามารถเกิดเท่าไหร่ก็ได้นะคะในแบบนี้ ทีนี้เราก็จะว้าไปตรงนี้อ้า เพื่อน เอ้ยเกะกะ ดูเพื่อนทำเพื่อนจ๋าเราต้องรอเพื่อนเพื่อนนะคะ ใจเย็นๆใจเย็นๆเย็นๆโอเคเพื่อนอ้า เพื่อน ทำไมเพื่อนทำแบบนี้อ่ะเฮ้ยทำไมใจร้ายแบบนี้อ่ะอยู่กันดีๆไม่ได้ไง โอ้ยยังโชว์ทุกคน นายคนนี้ไม่น่าจะใช่เพื่อนเราแล้วนะคะเนี่ยอยู่ดีๆก็มาจัดการเราเฉยเลย โอ้ยข้างหน้านี่มัน โอ้ย ทุกคนจำได้ไหมในตอนแรกที่พี่เล่นน่ะพี่ก็ว่าแล้วมันไปยังไงนะคะสรุปก็คือเราจะต้องฝ่ากับระเบิดพวกนี้ไปแล้วถ้าเกิดว่าเราไปไม่ได้เนี่ยมันก็จะเหลือปุ่มน้อยลงเนี่ยแบบนี้ทุกคน และหลังจากที่พี่กระโดดมาหลายร้อยครั้งมากนะคะทุกคนตอนนี้เนี่ยมันเหลือเท่านี้ว้าวเฮ้ยเราจะไปได้ไหมเนี่ยอ่ะลองดูโอเค ได้อยู่ทุกคนอุ้ยมาเจอกับบอสตัวสุดท้ายแล้วนะคะ เจ้าชายลาวาเหรอ มาดิครับลองดูดิ ตายไวเกิน ได้มาแล้วนะคะธงสีแดง ทีนี้เราก็จะได้ครบแล้วนะทุกคนเพราะฉะนั้นนะคะเราก็จะไปคราฟได้แล้วแหละ เฮ้ยเพื่อนช่วยด้วย เฮ้ยเพื่อนจ๋ารอแป๊บนึงนะ เอาล่ะขอกินไก่แป๊บนึงก่อนจากนั้นจะกระโดดสูงไปหาเลยเตรียมตัว กระโดด ไม่รอด เพื่อน ไม่เป็นไรนะคะทุกคนเวลาเราตายแล้วใช่ปะของยังอยู่ครบจ้าทีนี้นะคะเราก็จะมาคราฟสวิตช์กันเลย มาสิได้แล้วสวิตช์1อันทุกคนแล้วจากนั้นเราก็จะเอาไปติดตั้งในที่สุดนายก็ทำได้นะไดโนฉันดีใจด้วยนะ โอเคเดี๋ยวก่อนทบไปก่อนนะเพื่อนนะเดี๋ยวเราขอเข้าก่อนโอเคขอบคุณมากนะไดโนนายเป็นเพื่อนที่ดีมากเลยอะไรกันนั่นมันดาวของฉัน อยากเล่นเกม Mini World CREATA ดาวน์โหลดเล่นได้ที่ QR Code ตรงมุมขวานี้เลยนะทุกคนหรือจะกดลิงก์ที่ด้านล่างใต้คลิปก็ได้นะดาวน์โหลดเล่นได้ทั้ง iOS และ Android เลยแล้วเจอกันนะบ๊ายบาย